สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมกับช่องน้องพูนทรัพย์ลักกี้กันค่ะนะคะ วันนี้ก็เปิดคลิปมานะคะ มาเจอกับบรรยากาศนะคะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งกันค่ะแม่แม่ค่ะนะคะ ก็จะเรียกว่านะคะ วงเวียนนะคะ ประกำพระครูประกำกันค่ะนะคะ ที่ชาวช้างนะคะเคารพนับถือกันนะคะ วันนี้ก็พาตุ้ยนุ้ยนะคะ ได้มีโอกาสได้มา เนื่องจากพาตุ้ยนุ้ยมารักษาขาที่นางเจ็บอยู่ค่ะนะคะ ที่โรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลช้างนะคะ ศูนย์โคดโครงการกันค่ะนะคะ กับสวนสัตว์กัน ก็เลยได้มีโอกาสนะคะ แวะมา แวะเดินผ่านกันนะคะ ได้มาสักการะบูชา ยังไงก็ขอให้ลูกให้หลานนะคะ คำคำคูณคูณกันด้วยนะคะ กับช้าง ทับมาก็ขอให้ติดนะคะ มีลูกมีหลานสืบเนื่องกันไปค่ะนะคะ นี่ก็มาดูตุ้ยนุ้ยกันว่าบรรยากาศนางนะคะ เจอนะคะ เจอวงเวียนครั้งแรกนะคะ พระครูประกำครั้งแรกจะเป็นยังไงมั่งนะคะ อ้วนเอ้ยอย่าตื่นนะอ้วน <laughs> นู่นนะคะ เดินมา ตอนตอนมาเราอาจจะนะขี่รถมากันนะคะ ตอนกลับให้นางเดินออกกำลังกายนะคะ แม่ๆค่ะนะคะ บรรยากาศก็ไม่ร้อนมากกันค่ะนะคะ เดินออกกำลังกายยืดแข้งยืดขากันบ้างค่ะนะคะ นานๆทีจะได้เดินไกลๆอีกนิดนึงกันค่ะนะคะ ถามว่านางเจ็บเท้าไหมคะ ก็เดินได้ปกตินะคะ รู้สึกว่าสัญชาตญาณของเขานะคะ ก็คือเหมือนจะรู้นะคะว่าเท้าไหนเจ็บนะคะ นางก็จะพยายามยกขึ้นสูงๆกันค่ะนะคะ ยังไงก็เข้ามาติดตามนะคะ ให้กำลังใจกับตุ้ยนุ้ยด้วยนะคะ วันนี้จะแวะเข้าไปหลายที่เลย อยากไลฟ์สดให้แม่ๆได้ชมภาพบ้างนะคะ แต่ว่าภาพไม่ค่อยจะจะสวยเท่าไหร่ ก็เลยขอเป็นถ่ายคลิปแล้วกันค่ะแม่ๆค่ะนะคะ ดูตุ้ยนุ้ยเดินมาแล้ว สาวเป็นไงบ้างสาว มากราบพระครูประกำก่อนลูก นานๆที หนูจะได้เดินผ่านมาบ้างนะคะ จับดีๆเด้อพ่อเอ้ยดูตาค่อนข้างจะล็อกแลกล็อกแลก <laughs> ไหนลูก ไปไหว้พระครูประกำก่อนนิดนึงลูก อ้วนตกใจหรือเปล่า เหมือนพี่เป๊ปซี่นะคะ ได้ยินเขาว่าเจอตรงนี้เหมือนกับจะตกมันนะคะ เห็นช้างเยอะ โอ้แต่นางรู้ค่ะนะคะว่า ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เพื่อนจริงๆค่ะนะคะ เป็นรูปปั้นกัน นางก็จะสัมผัสได้อยู่ค่ะแม่ๆค่ะอืมนะคะ ลูกขอพรด้วยลูกตุ้ยนุ้ย ขอให้นี่หนูติดลูกติดหลานด้วยนะลูก <laughs> ที่ทับมานะคะ ขอให้เราประสบผลสำเร็จกันด้วยค่ะนะคะ กับพระครูประกำนะคะ ยังไงลูกนี่ไงทางนี้สวัสดีค่ะก่อนในย่อก่อนนั่งย่อก่อนสิ นั่งกราบก่อนลูก กราบพระครูประกรรมด้วยลูก
ข้าวก่อนเร็วสวย
ค่ะก่อน
ข้าวก่อนแล้วเอาข้าวสวยๆก่อนเร็วเสียงด้วยข้าวก่อนลูกอ่าเสียงให้ดีลูก
โอ้นะคะ
ข้าวก่อนสวยๆเร็วข้าวก่อน ครับอ่ะลงเจ็บแล้วลงนั่งเลยมานี่เจ็บลงเร็ว เจ็บลงเจ็บลง ลงเจ็บ
โอ้ค่ะนะคะ
ลงสูงเลย
ทรงโอ้แค่นี้ก็เอาลูกเจ็บขาโอ้นะคะขอให้หนูประสบผลสำเร็จนะลูกนะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะคะแล้วที่สำคัญนะคะสุขภาพแข็งแรงนะตุ้ยนุ้ย ไปเดินไปต่อค่ะนะคะเดี๋ยวจะไปหาเพื่อนกันอีกนะคะได้ยินข่าวว่าพี่ พี่เบ้นนะคะมาเยี่ยมพี่เป๊ปซี่เดี๋ยวเราจะไปดูพี่เบ้นกันอีกค่ะแม่ๆค่ะนะคะเดินไกลเลยแต่ไม่ไกลมากนะคะก็เหมือนกับได้ออกกำลังกายนะคะกำลังกายขาให้ขาแข็งแรงนะคะ ยืดยืดเส้นยืดสายกันค่ะนะคะ เดินบ่อยๆเท้านางก็จะได้แข็งแรงเหมือนคนเหมือนกันค่ะแม่ๆค่ะนะคะ ออกกำลังกายบ่อยๆกัน เดินโอ้ย ตัวกระจ้อยร้อยเลยนะคะ ก็ให้ติดลูกติด ทีเทิดนะคะพระครูประกรรมวันนี้ ขอบท่านค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีแม่ๆทุกท่านกันค่ะนะคะ ก็มาดูบรรยากาศนะคะก็เป็นบรรยากาศที่ต้องพาเต้หนุ่ยไปโรงพยาบาลนะคะอย่างที่แม่ๆพูด จริงๆกันค่ะนะคะ อ้วนเอ้ยอ้วน เจ็บไหมนั่น ก็ยังกระเพลกกระเพลกอยู่นะคะ เอเอจิรัตยี่ ขึ้นได้ไหมเนาะนี่นะคะก็มาดูกัน บรรยากาศก็อย่างที่เห็นกันค่ะนะคะ ดูตุ้ยหนู นี่เด็กขึ้นทางนี้ไม่ได้บ่น ก้าวได้อยู่ มาสาวมามามา ไอจิรัตแคลยิงอยู่ชื่อ
ยิง ก็น่าพูดหล่อเลย ยิง
ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้ว บ้านเราแล้วอ้วน อีกนิดนึงนะคะ ก็เดินมาจากนะคะโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลช้างนะคะ จนใกล้จะถึงหมู่บ้านเราแล้วกันค่ะแม่ๆค่ะนะคะ ก็เหลืออีกนะคะ ก็มีน้องกายนะคะ พามาด้วยกันค่ะนะคะ ดูทำท่าขนาดเดินไกลขนาดนี้ท้องยังตึงอยู่เลยอ้วน ให้เดินนะคะ แต่ขานางก็รู้สึกว่าจะยกขึ้นสูงได้แล้วค่ะแม่ๆค่ะนะคะ อุตส่าห์ว่าจะแวะไปหาพี่เป๊ปซี่กันนะคะ แล้วก็มีพลายเบนซ์นะคะ ที่อยู่แถวนั้นกัน แต่เผอิญว่านะคะ เขาไม่อยู่กันนะคะ มาบ้าน มาบ้านน้องนำโชคนะคะ น่าจะมาทำการไลฟ์กัน เดี๋ยวอ้วนเนาะอ้วนเสียดายจังเลยอ้วน อุตส่าห์มีโอกาสนะคะ จะได้แวะนะคะ เดินเล่นกันบ้าง คลุมคุลุมเดินมาแต่ไกลเลย ไงคะคนสวย เมื่อยไหมคะ เดิน โอ้ยอย่าเพิ่งเหยียบน้ำเลยลูก
อย่าแชะได้ไกลเลยแชะแล้ว มานี่มา
ไม่มีอะไรเอากล้วยไปกินหน่อย เฮ้ย เดิน ขาดเฉียดฉิวนิดนึง ดีนะได้ได้ควันน้อยนะคะ น้องไก่นะคะ มาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ จะได้ไม่เหงากัน ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะกำลังใจช่องน้องพูนทรัพย์กันด้วยค่ะแม่ๆค่ะนะคะ กดเข้ามาเยอะๆกันเป็นกำลังใจกันอีกทางกันด้วยนะคะ